สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เจอกันทุกวันค่ะ ดวงรายวันในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะคะ ทุกวันก็จะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ จะได้เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆของเราในแต่ละวัน เรื่องของสีมงคลนะคะ สีมงคลวันศุกร์ เรื่องความรักความสัมพันธ์เราจะใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การงานความสำเร็จก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีขาว ยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ เงินเงินทองทองจะเป็นสีชมพูนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีดำกับสีเทาค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะ โอ้งานเด่นมากค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่ง เรื่องการงานนะคะ วันนี้เป็นวันของความสำเร็จ เป็นวันของความสุข เป็นวันของชัยชนะนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทนะคะ ได้รับผลสำเร็จมีข่าวดี มีอะไรดีๆ ในเรื่องการงานเข้ามา ต้องถือว่าวันนี้ดีมากๆ ข่าวดีสิ่งดีๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่แบบว่าเออจะเป็นฤกษ์ดีในการเปิดกิจการใหม่ทำอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือเป็นวันที่ที่งานเด่นสุดๆนะทำอะไรก็ได้ค่ะ สำเร็จแน่นอน การเงินยังต้องจัดบริหารจัดการให้ดีแล้วก็เข้มงวดมากกว่านี้นะคะ มันก็จะมีปัญหาให้คุณต้องเคลียร์ต้องจัดการในเรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะมีการตัดสินใจที่ ค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควร อันนี้ฉันจะต้องจ่ายไหม อันนี้จะใช้ไหมนะคะ หรือจะทำยังไงนะ ต้องมีวินัยในการใช้เงินให้มากหน่อยในวันนี้ เรื่องความรักนะคะ ยังนิ่งๆค่ะ คนโสดเองอาจจะมีคนมาคุยมาพิให้พิจารณา แต่มันคุณยังต้องการเวลามากกว่านี้ อาจจะเป็นเพราะคุณยังทุ่มเท ยังคิดเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง ก็เลยคิดว่าเออถ้าความรักถ้ายังไม่เจอแบบที่ใช่ที่ถูกใจจริงๆ ก็อยากที่จะดูไปก่อนนะคะ คนมีแฟนมีคู่ก็ยังสนใจในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองกันมากกว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังดียังมั่นคงก็จะแต่ก็จะนิ่งไปนิดนึงนะก็ต้องพิจารณาดูแหละว่าเอ๊ะมันมีเรื่องราวค้างคาใจมีอะไรที่เรายังกังวลใจเรื่องความรักไหมนะคุยได้ก็คุยเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้ไปโลดต่อไปจากนี้นะคะ สุขภาพนะคะนะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะนะคะ มันจะเด่นในเรื่องของคนที่ตอนเนี้ยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น มันจะไม่ดีขึ้นแบบปุบปับนะคะ คุณต้องใช้เวลาในการดูแลตัวเองนะทำจิตใจให้สบายแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ สุขภาพ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ อืม คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคของคุณนะคะ เลขหนึ่งมาเลขเดียวค่ะ เลขหนึ่ง กระทำการใดๆแล้วก็ใช้เลขหนึ่งเป็นหลักเนาะ เรื่องการงานวันนี้ดีนะคะ ดวงดีเรื่องการงานมีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆก็ดีเช่นเดียวกัน บางท่านได้รับมอบหมายงานใหม่ หรือบางท่านเริ่มต้นกิจการใหม่ทำนู่นทำนี่ คือช่วงเริ่มต้นคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันก็ดูวุ่นวายดี หรือเอ๊ะมันจะสำเร็จหรือเปล่านะ มันสำเร็จแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าเอ่องานของคุณเนี่ยมันต้องใช้เวลากว่าที่จะประสบความสำเร็จนับจากจุดนี้นะคะ แต่ไม่อยากให้ปฏิเสธงานใหม่หรือความรับผิดชอบใหม่หรือไอเดียใหม่ของคุณขอให้ทุ่มเททำงานอดทนแล้วทุกอย่างจะดีแน่นอนนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เรื่องงานเนี่ยดีมาก ส่วนการเงินก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะนะก็ต้องวิ่งเต้นเรื่องเงินนะ ต้องบริหารจัดการต้องลุยโน่นนี่นั่นนะ อยู่เฉยๆไม่ได้เงินนะคะนะต้องวิ่งเต้นต้องตามนะหรือต้องทำงานอย่างหนักนะอาจจะไปถ้าไปติดต่อพูดคุยประสานงานเรื่องเงินเงินทองทองมันก็จะมีความวุ่นวายหน่อยต้องใจเย็นๆค่ะ แต่เอาตัวรอดได้อยู่นะคะ เรื่องของความรักก็นิ่งๆทรงๆนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในจุดที่สบายใจดีคนโสดเองแม่หมอมองว่าคุณมีคนคุยมีคนมาให้พิจารณาหรือความรู้สึกคุณก็ดีกับใครบางคนอยู่เพียงแต่ว่ามันยังนิ่งยังเงียบแล้วก็ไม่มีความคืบหน้า อาจจะด้วยตัวคุณหรือตัวอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้กระตือรือร้นในการสานสัมพันธ์มันก็เลยยังอยู่จุดเดิม ความรักของคนมีแฟนมีคู่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังรับมือได้ยังประคองความสัมพันธ์ไปได้มันราบรื่นถึงแม้จะมีเรื่องไม่สบายใจบ้างแต่ก็ยังไปต่อกันได้ค่ะ สุขภาพนะคะแข็งแรงสมบูรณ์ถ้าจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเหมือนลักษณะแบบเออป่วยตามวัยนะคะ คนอายุเยอะก็จะมีออดๆแอดแอดบ้างแต่ว่านะก็จะหายในเร็ววันนะคะคือมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีจังหวะเวลาของมันรับรองนะคะหายดีเร็วๆนี้นะคะคนที่เจ็บป่วย คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารนะคะสามหกค่ะสามหก เรื่องของการงานนะวันนี้นะคุณเองคุณอาจจะเน้นในเรื่องของการติดต่อประสานงานการวางแผนงานการวาง ในเรื่องของการทำงานวางแผนว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรมากขึ้นนะคะโปรเจกต์คุณอนาคตจะเป็นยังไงไอ้สิ่งที่ทำไปจะสำเร็จหรือเปล่ามันจะมีเรื่องของความล่าช้าด้วยแต่จริงๆคุณไปคุยงานหรือไปติดต่ออะไรนะมันได้มันได้ผลดีนะคะนะอาจจะเน้นในเรื่องของการติดต่อเรื่องเรื่องของการประชาสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยนะต้องต้องเน้นตรงนี้หน่อยนะคือให้ให้คนรู้จัก การทำงานของคุณหรือผลงานคุณอะไรในวงกว้างหรือธุรกิจของคุณนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผลลัพธ์ที่ดีรออยู่เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยคุณยังต้องใช้เวลาในการก้าวไปถึงจุดนั้นนะคะ เรื่องการเงิน ก็ยังตึงเครียดอยู่นะคะ ก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดี แล้วก็ต้องมีวินัยในการใช้เงินด้วย ต้องหมุนนะคะ <laughs> มันไม่ค่อยสบายมือ แต่ก็ยังพอหมุนได้อยู่นะคะ ความรักไปเรื่อยๆ คนโสด มีคนคุยหรือไม่มีคนคุย คุณก็ยังคงทำงาน คุณยังคงใช้ชีวิตของคุณตามปกติ ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ คนมีแฟนมีคู่ก็ไม่โฟกัสเช่นเดียวกันคุณทำงานแฟนคุณทำงานความสัมพันธ์ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีความแบบเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยไปไหนมาไหนบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเลิกกัน หรือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ บางทีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ มีเล็กๆน้อยๆในเรื่องที่ว่าไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ ยังไงก็อย่าลืมกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมว่ามีแฟนอยู่ก็เออเอาใจใส่กันหน่อยเนาะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะนะถ้าจะมีเจ็บไข้ด้วยป่วยก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณนะก็ต้องดูแลจัดการดูแลกันไปนะคะ หรือบางทีตัวคนเกิดวันอังคารเองถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยครอบครัวนะพร้อมที่จะดูแลแล้วก็เอาใจใส่คุณก็จะหายเร็ววันค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะ เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง เรื่องการงานนะคะ สบายอกสบายใจนะ วันนี้งานอาจจะไม่ค่อยเดิน งานอาจจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ เพราะคุณเองคุณอาจจะไม่ค่อยได้มีสมาธิกับการทำงาน อาจจะคิดเรื่องอื่น เอ๊ะ เย็นนี้จะกินอะไรนะ จะไปเที่ยวไหน จะเออเนี่ย คิดอะไรที่มันแบบว่าสบายใจ เพราะว่าวันนี้ไม่อยากจะเครียดนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าอย่างเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนหรือหัวหน้าเจ้านายอะไรเองเขาก็พร้อม support คุณไม่มีใครว่าอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เออทำงานชิลๆไปนะคะ แต่การเงินเนี่ยติดขัดหน่อยนะ อาจจะรายจ่ายเยอะนะคะ หันหน้าไปไหนก็ต้องจ่ายก็ต้องใช้นะคะ เรียกว่าไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ เงินออกไปเยอะ ดังนั้นนะต้องพยายามที่จะควบคุมหน่อยเนาะ มีปัญหาให้เครียดให้กดดันเรื่องเงินเล็กน้อย ไอ้ที่ว่าจะได้ก็อาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ต้องวางแผนให้ดี ความรักแม่หมอมองว่านิ่งนะ คนโสดเองยังไม่เจอถูกใจนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าคุณชอบใครบางคนอยู่ แต่ว่ามันก็ยังยังไม่ใช่ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจะต้องสานสัมพันธ์นะ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออตัวเองก็ทำแต่งานไม่ได้มีเวลาสำหรับความรัก มันก็เลยยังไม่มีความคืบหน้า ยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะค่ะ คนมีแฟนมีคู่ มันเหมือนกับมันมีปัญหาบางอย่างนะคะ คุณสองคนยังต้องปรับตัวยังต้องเรียนรู้กันและกันต่อไปนะ ความรักความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่ อาจจะเป็นไปได้ว่าเออแฟนเราอาจจะทำงานไม่เยอะเท่าเรา เราทำงานเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้เขานะคะ เวลายังไม่ตรงกัน แล้วมันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาค้างคาใจเล็กน้อย แต่ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆแก้ไขกันไป ค่อยๆปรับนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพ อันนี้อาจจะต้องแบบว่าเออ ซื้ออาหารเสริมซื้อเจลแอลกอฮอล์เพิ่มแมสเพิ่มหรืออะไรพวกนี้ที่ใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ แต่โดยรวมเราก็ยังสุขภาพดีอยู่นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด ค่ะ เรื่องการงานนะคะ เอ่อ วันนี้น่าจะมีข่าวดีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆนะ หรือได้ต้น ได้เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่อะไรพวกนี้นะคะ หรือหลายๆท่านนะที่ทุ่มเททำงานมานานนะ เริ่มเห็นความสำเร็จละนะคะ เริ่มรู้ว่า อ๋อ มันจะเป็นไปในทิศทางนี้นะ อันนี้มันจะไปแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นวันที่ เอ่อ ทุกอย่างชัดเจนแล้วก็เคลียร์ในใจเราเลยทีเดียวนะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันเป็นเรื่องของการเคลียร์งานเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรายังทำไม่เรียบร้อย ยังทำไม่เสร็จ เอ๊ะ จะโดนว่า โดน โดนว่ากล่าว โดนอะไรไหม อะไรเงี้ย ต้องรีบเอามาเคลียร์นะคะ นะ มันจะเป็นจุดอ่อนของคุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าหมกเม็ดเอาไว้ ต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ อย่าประมาท เรื่องการเงินก็ยังตึงเครียดอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าก็ต้องหมุนน่ะ นะ ค่อนข้างที่จะฝืดเล็กน้อย ก็ต้องพยายามที่จะบริหารจัดการหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ มันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องรายรับรายจ่ายค่ะ ความรักยังเหนื่อยอยู่เนาะ คนโสดเองนะคะ ก็ทำแต่งานวุ่นวายเรื่องอื่น ไม่มีเวลาสำหรับความรักหรอกนะ หรือแม้กระทั่งบางทีมีคนมาชอบคุณ คุณก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่า อืม คุณไม่มีเวลา หรือถ้าคุณชอบใครคุณก็ต้องจีบเขาต่อไปนะ มันยังไม่ ยังไม่ลงตัว แล้วก็คนอื่นก็ชอบเหมือนกับคุณด้วยคู่แข่งเยอะนะคะ มีคนแบบว่า เอ่อ จีบแข่งกันกับคุณ คุณก็ต้องลุยหน่อยเนาะ แต่มันยังไม่คืบหน้านะคะ แต่อย่าเพิ่งท้อ ถ้าจีบใครอยู่นะคะ ก็ต้องลุยต่ออีกหน่อย ส่วนความรักของคนมีแฟนมีคู่ วันนี้ก็อาจจะตึงเครียดหน่อยเนาะ มันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะมีความขัดแย้ง มีเรื่องที่ต้องพูดขัดคอกันนะ มีการทะเลาะ เอาเป็นว่า ยอมไปก่อนนะคะ คุณให้แฟนคุณชนะไปเลย อย่าไปต่อปากต่อคำกับเขานะคะ เสียอารมณ์เปล่าๆ แล้วก็บรรยากาศมันจะไม่ดี ถ้าเรายอมๆไปซะเราถือว่าเออวันนี้ให้เขาชนะ เดี๋ยววันต่อไปเราค่อยชนะก็ได้นะคะ ผลัดกัน ผลัดกัน เรื่องสุขภาพนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เอ่อ บางทีก็อาจจะด้วยเรื่องของความเครียดจากเรื่องของการงาน หรือบางที เอ่อ ถ้าจะมีปัญหาก็ในเรื่องของระบบทางเดินหายใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าปอดอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าต้อง ต้องกังวลใจนะคะ ก็ดูแลกันตามอาการ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์นะคะ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ การงานวันนี้ไอเดียเยอะนะ คิดโน่นคิดนี่จิตใจค่อนข้างฟุ้งซ่านแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน อันนั้นฉันก็อยากทำอันนี้ก็น่าจะดีนะนะ แต่ว่ามันมีแต่ไอเดียไม่ได้ลงมือจริงจังสักอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่างานที่คุณต้องทำในแต่ละวันก็สำคัญ เพราะฉะนั้นทำงานประจำให้เรียบร้อยนะในหน้าที่รับผิดชอบเรานะ ส่วนไอ้ความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรของคุณที่ไอเดียคุณต่างๆนานาเนี่ย ถ้ามีเวลาก็ต้องลงมือจริงจัง ไม่ใช่แบบว่าคิดวนไปวนมาแล้วก็ไม่จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วก็ไม่ลงมือทำอะไรเลย มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เรื่องของการเงินสบายๆนะคะ มีใช้มีจ่ายเดือดเนื้อร้อนใจก็มีคนรอบข้างนะ มีเพื่อนมีแฟนมีคนคอยที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นวันนี้การเงินไม่มีปัญหาค่ะ ความรักก็ดีมาก คนโสดเองมีโอกาสจะเจอคนถูกใจนะคะ วันนี้ต้องเอ่อเตรียมพร้อมออกจากบ้านนะคะนะเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างต้องพร้อมนะ เพราะว่าบางทีอาจจะมาเราไม่ทันรู้ตัว หรือบางท่านที่มีคนคุยๆกันอยู่วันนี้อาจจะมีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัด มีการขอเป็นแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ทำให้เราแบบว่าเออตื่นเต้นเซอร์ไพรส์นะ วันนี้มีความสุขค่ะ คนมีแฟนมีคู่ก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกสถานะหนึ่ง กำลังจะไปอีก step หนึ่งนะคะ อาจจะมีการขอแต่งงาน มีการเออเนี่ยพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ ทุกอย่างกำลังจะไปต่อได้แล้วนะคะ มันไม่นิ่งแล้วนะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะความรักมันนิ่งเกินไป เกิดแต่งงานแล้วมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อยู่กันเป็นครอบครัว ก็ต้องหาอะไรที่มันสนุกสนานตื่นเต้นนะ มีเซอร์ไพรส์กันบ้างนะคะ วันนี้เพื่อที่จะทำให้มันมีชีวิตชีวาเนาะ สุขภาพยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ บางท่านก็อาจจะมีปัญหาถ้ามีโรคส่วนตัวภูมิแพ้ก็ต้องระวังภูมิแพ้มันกำเริบ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณนะต้องดูแลคนรอบข้างต้องพา ญาติพาคนในครอบครัวไปพบหมอพบแพทย์อะไรแบบเนี้ยมันออกมาแนวนี้มากกว่านะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์นะคะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ การงานเอาวันนี้เครียดนะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ถ้าคุณคาดหวังว่างานวันนี้จะเป็นอย่างไร มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นคุณต้องมีแผนสำรองนะถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะทำยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะจัดการปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไร คุณต้องเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของเอ่อวิธีจัดการปัญหาวิธีรับมือหรือวิธีทำให้งานมันสานต่อไปได้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในในการทำงานของคุณ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ค่อยสบายใจ นะแต่ขอให้เชื่อว่านะเมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีต่อไปในอนาคตนะคะ มันคือยังไงคนเรามันก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในชีวิตของการทำงานเราไม่สามารถที่จะทำงานแบบเดิมอยู่ที่เดิมอะไรได้ตลอดเวลานะคะ เรื่องของการเงินก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่าย บางท่านก็มีรายจ่ายที่ทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจ เอ๊ะ ฉันต้องจ่าย เออ ฉันต้องจ่ายไอ้นี้วันนี้เหรอ อะไรเงี้ย บางท่านก็เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะ หงุดหงิดพอสมควร มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไง <laughs> แต่ก็ไม่ได้เดือดถึงกับเดือดร้อนนะคะ ก็เอาตัวรอดได้ ความรักไม่ดีนะคะ คนโสดเองต้องบอกว่าวันนี้มีแนวโน้มว่าไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรเรื่องความรัก มันออกมาในทิศทางที่เสียใจไม่สบายใจแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อย่าอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนให้อยู่กับเพื่อนกับฝูงนะคะ แล้วก็ทำตัวให้สดใสสดชื่นไว้ก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องความรักใดๆทั้งสิ้น พอเราไม่คาดหวังแล้วก็จะไม่ผิดหวังเนาะ คนมีแฟนมีคู่ก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากมีเสียงนะคะ วันนี้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อยทั้งสามเรื่องเลยนะคะ ก็ต้องเอ่อตั้งใจแบบว่าเออเข้มแข็งเนาะนะต้องใช้ความอดทนให้มากนะคะสำหรับคนมีคู่นะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็ต้องหวังว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ เราแค่ประคองให้ผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะ สุขภาพดีนะเออยังดีสุขภาพดีนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ เอาล่ะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครบถ้วนแล้วคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีไปได้ทุกท่านเลยนะคะ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ